เอาพอแล้วพอแล้ว เสียนเพิ่มมุดแล้ว เสียนเพิ่มมุดแล้ววะนี่ เอามุดแล้วมุดแล้ว
ตัวละโลละ
เฮ้ย มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
มันแห้งอยู่เดี๋ยว
แห้งอยู่ใจเย็นพะนะ
มันแห้งอยู่มันแห้งอยู่ยัง
ใจเย็นใจเย็นเสียนเพิ่มพ่อแล้ววะนี่
มันเลยมันเป็นปลามึงเห็นเลย
มาลุ้นพี่น้องมาลุ้น เอา
โอ้ยกูว่ามัน
หมูจอบบอลกับจอบบอลไป เสี้ยนเพิ่ม
มันจะขึ้นหาหมอง
คุ้มปลาคอใหญ่แต่เมื่อเบิ่งมาลุ้นกัน สิจักโล
สิไล่ลงมาทางหลังบ่ลง
ห่วยจะมาออกเด้อ
ว่ายัน เหียเอาบ่อยู่เด้ยังเด้เน็กเน็กอีกเด้นี่
<laughs>
ล่าคุ้ม
ฮะ
ล่าคุ้มรวดเลย
เอาไหลมาตั้นจนพี่น้อง
มันแกนตือดอกบางนี้เน็กครับ
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
ป๊าดตัว
มุดแล้วมุดแล้ว
แมงแห้งแต่ว่า
เอาคือบ่พันเลย
ให้กูหาให้ซอย
พันท่านใดพันบ่ท่านใดพันท่านใด
กูหาซอยบ่
ฮะ
กูหาซอยบ่
บ่ต้องไอ้
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วพี่น้องมุดแล้ว
ป๊าดเอาบ่อยู่ เจ็ดแข็งคักเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้เลี้ยง
อุ้ยยังไฟทั้งคน
ไอ้แต้มยืมเมียนั่นน่ะ
ไปแล้ว พูดได้ไปเลยแล้ว
เอามุดแล้วพี่น้องมุดแล้วมุดแล้วอันนี้คือดอกไป คือละเสี่ยวนี่คือ พันแล้วพันแล้วพันแล้ว มาแล้วมาแล้วน่าจะโอเคแล้วตัวนี้
เนี่ยเป็นไงวะ
ฮะ
เนี่ยเป็นวะ
ดีไอดีดี
โอ้ขึ้นวะ
เอาขึ้นมา
เอามาหลุดเฮ้ยมียังวะ
โอ้ขึ้นแน่นี่ก็ดึงไปหมดแล้ว
เฮ้ยมียังวะตำนี่
มาไหมของมัน
ฮะ
ใส่แหคือมี
โอ้มาแล้วโอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว
แหใส่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาแล้ว
โอ้บักพี่บ้าดึงไปหมดเลยยืนกูเกิน
ไป เฮ้ยเฮ้ย
แหบ่มีไหมแห
ไม่ ตัวนี้ไหม
บ่มี
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
หัวกะคากอยู่แม่น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ เอออุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ไอ้คนดึง
เอามาเบิ่งไปเบิ่งเอา โอ้
บ่แม่นจังได๋เบิ่งเสียงอยู่ตัว2โลมัน
ย ว้าโถพี่น้องพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
เฮ้ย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  โอ้ เบิ่งหัวเบิ่งหัว ป้า ใหญ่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 พี่น้องใหญ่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 
เอ้ยว่าเดี๋ยวบ่ได้ไหม้แต่เป็นน้ำเลิกไหมเดี๋ยวได้
เอ ยจนได้ โอ้โอ้โอ้ย มาออกเสี้ยนเพิ่มเหรอพี่น้องมือนี่ เฮ้ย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 เบิ่งเนี่ย ป้าโถใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
2 โลขึ้น
ใหญ่อยู่เด้
โอ้อยู่โอ้อยู่โอ้อยู่สุดยอดว่ะ โอ้โหโหโหโอ้เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพวกเขา
ได้กระทั่งมาเด่นตัวใหญ่หลายโอ้
มัน เอาเสียนเพิ่มไปแล้วมือนี่ โอ้ช่วงบ่ายมาแห้งช่วงบ่ายวะ
เฮ้ยก็บอกเราช่องบาย
ช่วงบ่ายมาแล้วมาแล้ว
มันหมานบ่
มุดแล้วมุดแล้วเสียนเพิ่มมุดแล้ววะนี่ มีรุ่นแล้วพี่น้องมีรุ่นแล้ว โอ้ยมุดแล้วมุดแล้ว
ตัวบ่ใหญ่
โอ้ขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วโอ้ยตัวงามตัวนี้แม่
ตัว
บ่ใหญ่จังได้เป็นโลคนตัวนี้
7 ขีด8 ขีดอยู่ ฮะ
โลกับ7-8 ขีดละไง
7 8 ขีดอยู่
โอเคโอเค
ปลามันมาออกมาจากปุ่นแม่ใหญ่
เอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้เบิ่ง โถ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 ฝีมือฝีมือ เอามันเอาวางไว้บ่เดี๋ยว โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง แต่ละตัวนารุ่นนารุ่น